สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเจ้าหน้าที่อวของตำบลโคกสูงนะคะ วันนี้พวกเราจะพามาชมฟาร์มเห็ดกาญจนาค่ะ
ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นวิสาหกิจชุมชนประจำตำบลโคกสูงเลยค่ะ
ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนางปิติมาล่ามสมบัตินะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ตุ๊กค่ะ เป็นเกษตรกรผู้เพาะเห็ด กลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟาร์มเห็ดกาญจนาค่ะ จากประสบการณ์ของพี่ก็คืออยู่ในอาชีพของการเพาะเห็ดเนี่ยมาร่วม 30 ปีแล้ว แล้วก็2522 เราเริ่มเพาะเห็ดนางฟ้า แต่เริ่มที่สุดก็คือการเพาะเห็ดฟาง เริ่มจากการเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยมาเป็นเห็ดฟางในโรงเรือน พอเห็ดฟางในโรงเรือนเสร็จเราก็ปรับมา เห็ดฟางมีความเสี่ยง มีความเสี่ยงเราก็ปรับจากอาชีพเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยและโรงเรือนมาเป็นการเพาะเห็ดในถุงที่เลื่อยที่สามารถเพาะได้ เห็ดที่เพาะได้ที่ทางเราสามารถเพาะได้ก็จะมีนางฟ้า นางรม หูหนู เห็ดขอนดำ เห็ดขอนขาว เห็ดหลินจือ แล้วก็ที่พี่ถนัดที่สุดก็จะเป็นเห็ดยานางิมัตสึตาเกะ ก็คือเห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็คือเห็ดที่เราเพาะได้ แล้วเห็ดที่เราเพาะเลี้ยงได้ที่นี่ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม หลังจากที่มีประสบการณ์มาแล้ว พอเราจะมาเริ่มทำฟาร์มที่นี่ เราก็ plan ไว้ว่าเราจะไม่ทำเห็ดเชิงเดี่ยว เราก็ทำผสมผสาน แล้วก็ให้มันมีเห็ดหลากหลายตามฤดูกาลที่เพาะเลี้ยงก็คือลดความเสี่ยงของการขาดทุน เราก็จะพัฒนาฟาร์มของเราให้สู่ smart farm ใช่ไหมคะ ดังนั้นการทำงานถ้าในส่วนของเราที่ทำตรงนี้ก็จะเป็นในการทำงานก็จะมีศูนย์เรียนรู้ เพราะเรามีองค์ความรู้เรื่องเห็ดเรามีศูนย์เรียนรู้ละเรามีบ้านพักที่ให้เกษตรกรผู้สนใจเข้ามาได้พักละนะคะ แล้วก็เรามีขั้นตอนการผลิตเห็ดที่ชัดเจน ที่เป็นแบบกึ่งอุตสาหกรรมขนาดเล็กได้แล้ว เราจะผลิตเห็ดให้มันเป็นเห็ดที่ทานเล่นได้ กึ่งกับข้าวได้ ที่คิดไว้ก็มี product ที่อยากทำก็จะมี 3 อย่าง คือหนึ่งทำเป็นซุปเห็ด หรือเหมือนกับโจ๊กเห็ด หรือเป็นซุปผงอะที่มันก็คือแค่ละลายน้ำแล้วก็ทานได้ สองก็คือเหมือน snack เห็ด เห็ดทอดกรอบ อบปรุงรสประมาณนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราเปิดแบบนี้ก็คือเราเก็บผลผลิตแล้ว รอบหนึ่งเราก็ให้เขาพักน้ำประมาณ3 วัน หยุดให้น้ำ3 วัน ให้หน้าก้อนเขาแห้ง แห้งเสร็จเราถึงจะเริ่มให้น้ำกระตุ้นด้วยน้ำใหม่ ให้เขาออกอีกที ให้ออกเป็นชุดเป็นรอบ ช่วงนี้เขาเรียกอันนี้บ่มเส้นใยก็จะประมาณนี้ รอให้เส้นใยเดิน หุ้ม ถึงจะออกดอก ถึงจะเปิดแบบนี้
ค่ะสำหรับวันนี้ทางเราก็ขอขอบคุณพี่ตุ๊กมากนะคะ ที่ให้ความรู้กับเราในเรื่องของเห็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ